หอประชุมกองทัพเรือเป็นสถานที่ให้การสนับสนุนการจัดงานต่างๆของรัฐบาล กระทรวงกลาโหม กองทัพเรือ หน่วยงานราชการสำคัญอื่นๆ และให้บริการจัดงานประชุม สัมมนา รับปริญญา ประกาศนียบัตร และงานในโอกาสพิเศษต่างๆ เพื่อความพึงพอใจสูงสุดของผู้มาใช้บริการด้วยความสง่างามและมีมาตรฐาน ด้วยความพร้อมในการบริการสำหรับห้องต่างๆที่จัดเตรียมเพื่อรองรับวัตถุประสงค์ที่หลากหลาย อาทิเช่น ห้องเจ้าพระยา ห้องจัดเลี้ยงที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของหอประชุม ตั้งอยู่บริเวณชั้น 2 อาคารชุมพรเขตอุดมศักดิ์ สามารถจัดงานประชุม สัมมนา งานรับปริญญาและประกาศนียบัตร และงานในโอกาสพิเศษต่างๆได้ ห้องอรุณอมรินทร์ เป็นห้องอาหาร ห้องจัดเลี้ยงขนาดใหญ่ ตั้งอยู่บริเวณชั้น 1 มีเวทีเคลื่อนที่อเนกประสงค์ สามารถรับรองแขกได้ถึง 1,000 ท่าน หอประชุมกองทัพเรือยังมีเรือที่พร้อมให้บริการแก่แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน เรือรับรองอังสนา สามารถรองรับกิจกรรมงานสังสรรค์ได้หลายรูปแบบ และสามารถประยุกต์ดัดแปลงแต่ละพื้นที่ของเรือให้สอดคล้องกลมกลืนกับการจัดงานในรูปแบบที่ต้องการได้เป็นอย่างดี โดยเรือลำนี้สามารถรองรับแขกผู้มีเกียรติได้ถึง 250 ท่าน นอกจากนี้หอประชุมกองทัพเรือยังสามารถจอดรถได้ที่อาคารจอดรถเป็นจำนวน 383 คัน ลานจอดรถบริเวณทิศเหนือจอดได้ 100 คัน และจอดบริเวณริมแม่น้ำได้อีก 60 คัน ซึ่งรวมแล้วสามารถจอดรถได้ถึง 543 คันค่ะ หอประชุมกองทัพเรือตั้งอยู่ที่ถนนอรุณอมรินทร์ แขวงวัดอรุณ เขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานคร โดยติดต่อจองสถานที่ได้ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีถึง 16 นาฬิกา 30 นาที ที่หมายเลขโทรศัพท์ 062 798 9993 02 475 5415 02 475 5303 และสามารถติดตามรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ www.navyhall.com หอประชุมกองทัพเรือของเรามุ่งมั่นพัฒนาสู่ความเป็นมาตรฐานสากลด้วยคุณภาพและการบริการที่เป็นเลิศ